เอาเลยครับผมตอนนี้เราเจอแกะนะฮะเจอแกะ2ตัวเลยครับผมเอ้ยอะไรเนี่ย creeper โอ้ย creeper อยู่ข้างหลังครับผม
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย creeper เอ้ยเกือบโอ้ยเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วเจอตีนเขียวๆอ่ะทุกคน ก็ปล่อยเขาไปก่อนเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนโอ้ยอยู่ดีอยากโผล่มามันก็โผล่มาเลยอ่ะทุกคน สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Shinichi TV นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม
Nope.
Minecraft 1.20 ครับผมเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำฟาร์มข้าวกันไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็วันนี้เราจะมาลงเหมืองกันนะครับผมแล้วก็หาเตียงนอนให้ได้กันนะครับผมไปฮะลุย มาครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Minecraft 1.20 EP 2 อย่างเป็นทางการนะครับผมก็เนื่องจากสืบต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วเราก็ได้หนีกลับเข้ามานอนในบ้านนะฮะแล้วก็นั่นแหละครับผมไม่มีเตียงนอนนะฮะก็ยังมืดอยู่นะครับผมตอนนี้นะเดี๋ยวออกไปให้ดูเลยครับผมตอนนี้ก็ยังมืดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเป็นมืดของคืนที่3เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเตียงนอนนะครับผม มาตอนนี้ก็หิวครับผมกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาตกแต่งในห้องครัวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผมตอนนี้เพราะว่าเราไม่มีอาวุธอะไรไปสู้กับซอมบี้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเราตกแต่งกันหน่อยแล้วกันนะฮะตอนนี้เราก็มี stone 8 ชิ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเผากันต่อเลยแล้วกันฮะขอเป็น smooth stone นะครับผมนะโอเคมันจะได้สวยๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ craft ไอ้นี่มาเลยนี่ฮะอันนี้นะครับผมก็ craft มาฮะ ประมาณสัก4อันนะครับผมก็โอเคประมาณนี้ครับผม มาเดี๋ยวเรามารอsmooth stone กันนะครับผมโอเคปะปะครับผมโอเค แปะ แปะโอเค โอเค นะครับ ก็นี่ก็คือสภาพโต๊ะกับข้าวเรานะฮะตอนนี้โอเคก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ขาดแค่เตียงนะครับผมตอนนี้นะขาดแค่เตียงนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำดาบกันสักหน่อยนะฮะเพื่อที่เราจะไปสู้กับซอมบี้เลยครับผมนะโอเคเดี๋ยวขอดาบสักชิ้นหนึ่งนะครับผมวันนี้ มา แล้วก็เก็บโฮไปก่อนนะครับผมเพราะว่าโฮเรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะ ก็พยายามเก็บของให้โล่งที่สุดนะครับผม วันนี้เราจะไม่ยอมอยู่ภายใต้บ้านอีกแล้วนะครับผมเราจะไปสู้กับซอมบี้นะฮะ ไปครับผมก็ถือท็อตก่อนเลยตอนนี้ถือท็อตก่อนเลยฮะแล้วก็อาหารครับผมโอเค ไปฮะ มันจะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม สิ่งที่กลัวที่สุดตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็น creeper เลยครับผมเพราะว่าซอมบี้เรายังพอสู้ได้นะฮะแต่ว่า creeper เนี่ยเรา ทับบึ้มทีเดียวก็ตายอ่ะสู้ไม่ได้นะครับผม ตัวนี้นี่ไงทุกคนเอ้ยเจอเหล็กแล้วทุกคนโอเคสวยมากครับผมสวยมากฮะ เราเจอเหล็กแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราขอไปดูสักหน่อยละกันนะครับผมว่าข้างในมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเหล็กทีหลังก็ได้เลยครับผมโอ้โหตันนะครับผมตันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเก็บไอ้นี้หน่อยละกันครับผมถ่านนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ขุดถ่านหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอกนะฮะเดี๋ยวเราจะไปขุดเหล็กกันเลยละกันนะครับผมถ่านตรงนี้ก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะฮะอนาคตเดี๋ยวมี fortune ค่อยมาเก็บอีกทีก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้จำเป็นใช้ขนาดนั้นนะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ฝนตกไปที่เรียบร้อยครับผมภายนอกนะฮะ ฝนตกนี่โคตรอันตรายเลยนะครับผมเพราะว่าซอมบี้มันจะไม่กลัวนะฮะ ต่อให้สว่างมันก็จะไม่กลัวครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับไฟทำอะไรมันไม่ได้นะฮะ โอ้แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว เดี๋ยวมาขุดเหล็กกันก่อนนะโอเคเหล็กก็ได้มา4ก้อนเลยครับผมได้มาน้อยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวขอ copper สัก1ชิ้นนะครับผมนะ เอาไปทำแปรงนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะครับผม ออกเดินทางเพื่อหาของนะฮะเพื่อหาหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอ้โหทุกคนฝนมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้คือฝนหนักมากนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยดีกว่าฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเผาของกันหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ขอเป็น copper ก่อนละกันนะฮะ โอเคแล้วก็เผาไปเลยครับผมเดี๋ยวเราค่อยเผาถ่านต่อจาก copper นะฮะโอเคครับผมตอนนี้เราก็เผาเหล็กกับ copper เสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ขาดแค่ ขนไก่นะครับผมเราขาดขนไก่อยู่อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าเราจะทำแปรงนะฮะนี่แปรงนี้นะครับผมถามว่าแปรงนี้ทำอะไรได้แล้วผมก็เอาไว้ ปัดเอาไว้ขุดร่องรอยประวัติศาสตร์นะครับผมมันจะ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมถ้าใครได้ดูอัปเดต 1.20 นะครับจะรู้ว่ามันจะมีร่องรอยประวัติศาสตร์มาให้เราค้นหานะครับผมที่พีระมิดหรือว่าหมู่บ้านทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเราปัดเราจะมีโอกาสเจอ diamond ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เราจะพกติดตัวไว้สักหนึ่งอันนะครับผมก่อนออกเดินทางนะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราขาดก็คือขนไก่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะออกไปล่าขนไก่กันเลยละกันนะฮะตอนนี้เราไม่กลัวซอมบี้แล้วนะครับผมตอนนี้นะบอกเลยสิ่งที่เรากลัวก็คือ creeper นะครับผม creeper นะฮะตอนนี้เราเจอหมูนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเก็บหมูซะหน่อยละกันนะฮะ เพราะว่าเราก็อาหารเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เก็บไปก่อนนะฮะหมูนะ ถ้าเจอไก่ก็เก็บไก่เลยครับผมถ้าเจอหมูก็เก็บหมูถ้าเจออะไรเก็บอันนั้นนะครับผมนะตอนนี้ ขาดแคลนมากเลยผมขาดแคลนนะฮะโอเคเดี๋ยวไปหาไก่กันเลยครับผมเดี๋ยวจะตัดไปอีกทีตอนเจอไก่แล้วกันนะฮะไปฮะ เอาเลยครับผมตอนนี้เราก็หาไก่มานานมากพอสมควรแล้วนะครับผมก็ หาไก่ไม่เจอเลยนะครับผมก็หนึ่งอย่างก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกนะครับผมฝนตกสัตว์มันก็จะไม่ค่อยเกิดนะฮะ เจอแต่ลาวาเลยครับตอนนี้ไฟไหม้นะครับผมฝนตกไฟก็ไหม้นะฮะไม่รู้ว่าไหม้ได้ไงนะตอนนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมถ้าเราเจอลาวานะแต่ว่ามันมีน้อยเกินไปนะครับผมซึ่งไม่พอนะฮะ เราต้องการลาวาจำนวนมากเพื่อทำประตูนรกนะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะไปบุกนรกนะฮะก็อาจจะสักพักเลยนะครับผมก็อาจจะหาเกาะหาดาบอะไรให้มันดีๆหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปนรกแล้วกันนะครับผมนะ นี่เจอลาวาอีกแล้วนะครับผมตรงนู้นนะฮะโอเคก็ในระหว่างนี้นะครับผมเราอาจจะลงถ้ำก่อนละกันนะครับผมเพราะว่ามันหาไม่เจอเลยผมหาไก่ไม่เจอจริงๆนะฮะ หายังไงก็หาไม่เจอนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยแหละนะครับผมก็เลยไม่เจอนะเอ้ยแต่เจอหมูนะทุกคนเจอหมูเราก็เก็บหมูหน่อยฮะ เอ้ยอาจจะเจอไก่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราหาต่อแล้วกันนะถ้างั้นอ่ะเพราะว่าถ้าหมูเกิดไก่ก็ต้องเกิดแหละนะ โอเค เดี๋ยวเรา ค่อยหาไก่อีกทีนะครับผมขอเก็บหมูก่อนละกันฮะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคนเลยยังไม่ทันได้ไปไหนเลย นี่ไงไก่ นี่ไงไก่ไก่โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไก่มาแล้วนะครับผมแต่ว่า ขนยังไม่ได้นะครับผมขนไก่ยังไม่ได้นะ โอเคนี่ไงได้ขนไก่แล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปทำแปลงกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะครับผมไปฮะ เอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็ได้ถึงบ้านมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปคราฟสักหน่อยนะครับผม ครับแปลงนะฮะโอเคแปลงบลัดนะฮะโอเคเรียบร้อยครับผมได้บลัดมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเผาอาหารสักหน่อยนึงนะครับผมเพื่อที่เราจะเตรียมออกเดินทางนะฮะ ก็เดี๋ยวขอเก็บขนไก่หน่อยละกันนะครับผมโอเคเก็บขนไก่ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเช็คของสักหน่อยนะครับผมก่อนออกเดินทางนะว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมโดยหลักๆเนี่ยก็ อาหารนั่นแหละนะครับผมก็หลักๆเลยนะอาหารนะโอเคโอ้ยเผาแต่ไม่ใส่ถ่านนะครับผมมันคงจะสุกให้หรอกนะฮะโอเค นะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีตอนเผาอาหารเสร็จละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะไปฮะ เดี๋ยวในระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสำรวจถ้ำตรงข้างๆหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงไปถ้ำข้างล่างเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปสำรวจสักหน่อยนะครับผมระหว่างรอนะฮะโอเค ก็จะเป็นถ้ำตรงข้างล่างนี้นะครับผมเรายังไม่ทันได้สำรวจเลยนะ เราไปสำรวจแค่ตรงโน้นนะครับผมตรงข้างบนโน้นนะแต่เรายังไม่ได้ลงมาข้างล่างเลยเลยครับผม โอเคฮะมีทางลงหรือเปล่าฮะ น่าจะไม่มีทางลงนะครับผมน่าจะไม่มีทางลงนะก็เดี๋ยวเรามองลงไปข้างล่างดูแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ ไม่มีทางลงจริงๆนะครับผมก็นะ อ๋อเจอเหล็กด้วยเลยครับผมเจอเหล็กด้วยฮะโอเคหนึ่งนะครับผม เอ๊มีเหล็กอีกเปล่าฮะมีเหล็กอีกหรือเปล่า เอ๊ นี่ไงทุกคนเจอเหล็กอีกแล้วโอเค ก็ปัญหาคือจะลงไปยังไงนะครับตอนนี้นะ ปัญหาคือว่าเราจะลงไปยังไงฮะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปดูฝั่งนั้นละกันนะครับผมเผื่อมันอาจจะมีทางลงนะฮะ ก็เห็นมันมีทางตรงนู้นด้วยนะเมื่อกี้นะที่ส่องลงไปนะ ก็อาจจะมีทางอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะครับผม เฮ้ยใช่ตรงนี้หรือเปล่าทุกคน ใช่ตรงนี้ปะ ไหนดูหน่อยสิ เฮ้ยอาจจะลงไปได้นะฮะอาจจะลงไปได้นะรอลงไปสักหน่อยนึงนะครับผม ขอแค่ creeper อย่ามาก็พอนะตอนนี้นะ โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับผมโอ้โหไอตัวนี้นี่ โอ้โหมีต้อนรับเราเพียบเลยครับผม มารอต้อนรับเราเพียบเลยฮะเดี๋ยวขอปักทอสก่อนละกันนะครับผมเพื่อให้มันสว่างสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะขุดลงไปกันฮะโอเค ขุดลงไปกันเลยครับผม ไปฮะขุดลงไปขุดลงไปเอ๊ะลงไปได้ปะเนี่ย โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเอาหินลงมาหน่อยฮะ ไปฮะไปฮะ ไปฮะไปฮะโอเค เฮ้ยเอ้ย creeper อย่าเพิ่งมานะขอปัก torch ก่อน ขอปัก torch ก่อน เฮ้ยมีถ่านด้วยทุกคนถ่านเยอะมากเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราไล่ปัก torch เอ้ย skele โอ้ยไม่เอา ไม่เอาอุ้ยทุกคน อะไรเนี่ยเจอ skele ฮะ โหแย่เลยนะครับผมเอ้ยเอ้ยรอเฮ้ยเอออ้าวยิงได้ไงวะเนี่ย เออโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วนะครับผม โหกะจะเอาเหล็กซะหน่อยนะฮะไม่ได้เลยครับผมไม่ได้มันห่วงมาก มันจะห่วงอะไรขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาอาหารก่อนนะครับผมไปเอาอาหารแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินทางกันนะครับผมคลิปนี้นะโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เก็บอาหารมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คลิปนี้เราอาจจะวิ่งไปหาหมู่บ้านนะครับผมหาหมู่บ้านหาแกะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วคนก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่ไหนบอกพี่จะลงเหมืองไงฮะก็เอาให้ก่อนนะครับผมตอนนี้ขอหาขนแกะก่อนเลยครับผมก็อาจจะหาแกะแล้วก็หาหมู่บ้านสักหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราทำอุปกรณ์กันหน่อยแล้วกันนะครับผมอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะฮะก็จะเป็นทางด้านโล่เลยครับผมโอเคโล่ฮะโล่ก็ถือไว้มือซ้ายเลยนะครับผมแล้วก็ดาบนะฮะโอเค ดาบซึ่งเป็นของจำเป็นมากนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ให้เรานะครับผมเราจะฆ่ามอนได้เร็วขึ้นนะฮะ ถ้าเราฆ่ามอนได้เร็วขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะตายก็น้อยลงนะฮะ เกราะก็ยังไม่ทันได้จำเป็นเท่าไหร่เลยครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีโล่แล้วนะครับผมเกราะก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมจะมืดจะกลางวันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับผมตอนนี้นะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีเตียงนอนอยู่ดีนะครับผมเฮ้ย creeper อู้ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราขอตีแกะหน่อยแล้วกันนะครับผม ฮัชชิวอุ้ยตายแล้วเหรอโอ้ดาบแรงมากครับผมดาบแรงมาก ทีเดียวแตกเลยอะแกะโอ้โห สุดยอดเลยอะ สเกลนายแย่มากเลยนะสเกล เอ้ยไอสเกลตัวนี้ใช่ไหมทุกคนที่มันยิงเราเมื่อกี้ ทุกคนคิดอะไรออกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะแก้แค้นมันครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีเกราะแล้วนะ ชึบ ยิงมาดิยิงมาสิ ยิงมาสิเอ้ย ยิงมาสิยิงมาโอเคเรียบร้อยครับผมฆ่ามันได้แล้วเฮ้ยทุกคนซอมบี้มีดาบโห โดนทีเดียวเราจะไม่แตกเลยเหรอทุกคนซอมบี้มีดาบอ่ะ มาฮะเดี๋ยวเราจะสู้กับมันครับผม ชิว ชิว ชิวต่อยไม่โดนนะอะชิว เฮ้ย กลัวว่ะทุกคนไม่ drop ด้วยนะครับผมถ้า drop จะดีมากนะฮะถ้า drop ดาบจะดีมากเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปเดินทางเลยดีกว่าเลยครับผมก็อาจจะเดินทางตามทะเลทรายนะครับผมตอนนี้นะ ก็อาจจะแบบเผื่อจะเจอพีระมิดหรือว่าเจอหมู่บ้านนะครับผมเผื่อเราอาจจะขุดซากปรักหักพังได้นะฮะ ก็ใช้แปรงขุดทรายที่มีรูปร่างแปลกๆนะครับผมก็เป็นอัปเดตใหม่ของ 1.20 นะฮะ ใครรู้แล้วก็นั่นแหละนะครับผมใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถไปหาดูได้นะครับผมอัปเดต 1.20 นะ มาเดี๋ยวเราเดินทางก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดไปอีกทีตอนที่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วกันนะครับผมไปฮะเอาเลยครับผมตอนนี้เราเจอแกะนะฮะเจอแกะ2ตัวเลยครับผมเอ้ยอะไรเดี๋ยว creeper โอ้ย creeper อยู่ข้างหลังครับผม ชอโอ้โหต่อยฮะ ฟันฮะ ฟันครับผมอ้าว creeper โอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งใจเย็น creeper ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยโอเค สอยเอ้ยอย่าพึ่งอุ้ยเกือบระเบิดแล้วนะครับผมเกือบระเบิดแล้วนะเมื่อกี้นะโอเคฮะเรารอดนะครับผมเรารอดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บแกะกันสักหน่อยนะครับผมเพื่อจะทำเตียงนะฮะโอเค โอเคโอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็ได้แกะมา3ตัวแล้วนะครับผมขนแกะเราก็ครบ3ชิ้นแล้วนะฮะตอนนี้เราสามารถทำเตียงได้แล้วนะครับผมแต่ว่า อย่าเพิ่งทำฮะอย่าเพิ่งทำ เดี๋ยวขอไปหาหมู่บ้านละแวกนี้สักหน่อยนะครับผมขอสำรวจสักหน่อยนะฮะ เผื่ออาจจะเจอของดีก็ได้เลยครับผมก็นะตามนั้นครับผม
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย creeper เอ้ยเกือบโอ้ยเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้ว โอ้ยถ้าไม่มีเกาะนี่บอกเลยเมื่อกี้หัวใจวายตายแน่นอนครับถ้าไม่มีเกาะ เฮ้ยเจอ2ตัวเลยอะทุกคนโอ้ย3ตัวทุกคนโห มันจะอยู่อะไรขนาดนั้นนี่ครับผม3ตัวติดเลยฮะ โอ้โห อะไรขนาดนั้น ไอ้ดาว มาเดี๋ยวเราไม่ไปยุ่งกับ creeper ดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะเดสมอลเล่นะฮะ ไปฮะเดี๋ยวเราไปของเราก็ดีกว่าครับผมเจออ้อยก็เก็บสักหน่อยฮะ เอาไปปลูกที่บ้านครับผม อนาคตเราได้ใช้แน่นอนนะครับอ้อยนะเฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า creeper วิ่งตามฮะ เฮ้ย creeper วิ่งตาม เฮ้ยนายทำอะไรเราไม่ได้หรอกถ้าอยู่ในน้ำอ่ะนายก็ทำมาเถอะมา เปิ้งนะครับผมโอเคอยู่ในน้ำมันทำอะไรเราไม่ได้เลยครับผมแรงระเบิดจะลดลงเยอะมากนะครับผมเมื่ออยู่ในน้ำนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านต่อละกันนะครับผมไปสำรวจรอบๆบ้านเรานะฮะ อู้อะไรวะเนี่ย ทุกคนผมมีอะไรจะบอกฮะ คือพอดีว่าผมออกมาจากบ้านแล้วใช่ไหมทุกคนโอเคนั่นแหละฮะแล้วผมก็ลืม save พิกัดบ้านนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากนะครับผมลืม save พิกัดบ้านนะ ดีที่เรายังมาไม่ไกลนะผมเรายังพอกลับไปได้นะฮะเดี๋ยวเราจะหาทางกลับบ้านก่อนนะครับผมไป save พิกัดบ้านก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะ ลงเหมืองแทนละกันนะครับผมเราจะไม่สำรวจแล้วนะเพราะว่าเราได้ขนแกะแล้วนะครับผม เพราะว่ากลัวกลับบ้านไม่ได้นะครับผมตอนนี้นะเพราะว่าเราไม่รู้พิกัดบ้านเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะตัดไปทีตอนที่เจอบ้านแล้วกันนะครับผมไปฮะ โอ้ทุกคน ซอมบี้เยอะมากนะครับผมซอมบี้เยอะมากนะตรงนี้นะดูดิดูดิ ดูดิ เยอะมากครับผมเยอะมากฮะดูดิทั้ง Enderman ทั้ง skeleton ทั้งซอมบี้เลยครับผมแล้วก็ creeper ด้วยนะ เยอะมากครับผมเยอะมากดูดิ โหเยอะมากครับผม เฮ้ยมันน่าทำฟาร์ม monster ซะจริงๆเลยนะครับผมนะเยอะขนาดนี้นะครับ มันน่าทำฟาร์ม monster ซะจริงๆทุกคนว่าไหมเออว่ะ เราค่อยทำฮะเราค่อยทำ เดี๋ยวเราหาทางกลับบ้านก่อนตอนนี้เรายังไม่เจอบ้านเลยนะฮะไปฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนฮะตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเจอบ้านแล้วนะครับผมบ้านของเราเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป save พิกัดบ้านกันหน่อยละกันนะครับผมเพื่อ อนาคตจะได้ไม่หลงทางนะฮะโอเคไปฮะเอาแล้วครับผมเอาตรงนี้เลยละกันนะฮะก็บ้านเราก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับผมตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะ save ตรงนี้เลยละกันนะครับผมโอเค-90นะครับผม-90แล้วก็-50นะโอเคเดี๋ยวเรา save ไว้กันเลยนะครับผม ไปฮะเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่าครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็มีโล่มีอะไรแล้วนะฮะเฮ้ยเสียงซอมบี้ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงซอมบี้ไหมซอมบี้เด็กด้วยอ่ะ น่ากลัวเลยเนี่ยซอมบี้เด็กอ่ะเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่าครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็มีโล่แล้วนะครับแล้วก็มีดาบเหล็กแล้วด้วยนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองตรงนี้เลยละกันนะครับผม เพื่อเอาเหล็กนะครับผมเอาเหล็กจำนวนพอสมควรนะฮะจำนวนมากพอสมควรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราสำรวจด้านขวาก่อนเลยละกันนะครับผมโอ้ยตีนเขียวๆอะไรนะทุกคน เจอตีนเขียวๆอ่ะทุกคน ก็ปล่อยเขาไปก่อนเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนโอ้ยอยู่ดีอยากโผล่มามันก็โผล่มาเลยอ่ะทุกคน อะไรครับเนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มาฮะเดี๋ยวเราปักทอสก่อนนะครับตอนนี้เอ้ยข้างบนน่าจะมีน้ำนะครับผม โอเคฮะตอนนี้เราก็น่าจะปักไปพอสมควรแล้วนะครับผมก็น่าจะสว่างทั้งถ้ำแล้วนะตอนนี้นะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาไล่ขุดเหล็กเลยดีกว่าครับผมฮะ มา เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมไปฮะขุดเหล็กไปก่อนเลยนะครับผมเพื่อที่จะทำ pickaxe เหล็กนะครับผมเอาไว้ไปขุด diamond อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ขุดไปฮะขุดไป โอเคครับผมเราขุดมาได้9ก้อนแล้วนะครับผมเหล็กตอนนี้นะ ต่อไปแล้วผมต่อไปก็น่าจะเป็นจุดนี้นะฮะโอเคเอาข้างบนก่อนละกันนะโอเค เฮ้ยมีอันเดียวอ่ะโอเคไม่เป็นไร มาขุดต่อครับผมก็เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอนนี้ไล่ขุดตามถ้ำเสร็จนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะไปฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ขุดมาน่าจะ เยอะพอสมควรแล้วนะครับผมน่าจะ หมดแล้วนะครับผมแถวๆนี้นะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณทั้งหมด 27 ก้อนนะครับผม 27 ก้อนนะ เดี๋ยวเราไปดูแถวๆนี้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค แถวนี้น่าจะโอเค มีอยู่นะครับผมก็ขุดไปฮะ อันเดียวนะครับผม อันเดียวก็ดีกว่าไม่มีนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ขุดไปแล้วครับผม เมื่อกี้เห็นมีตรงนี้ด้วยนะครับผม เมื่อกี้เห็นมีถ้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปสำรวจกันหน่อยครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้นะ โอ้อะไรเนี่ยมืดตึ๊บมืดตึ๊บเลยทุกคน เฮ้ยเรามีธนูด้วยทุกคน เอ้ย มาได้ไงอ่ะ ธนูมาได้ไงอ่ะทุกคน น่าจะเป็นตอนที่เราฆ่า skeleton นะครับผม ตอนนั้นมันน่าจะ drop ธนูให้เรานะฮะ เดี๋ยวเราลงไปกันข้างล่างดีกว่าเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเค โอ้โหอะไรมันจะลึกขนาดนั้น อะไรมันจะลึกขนาดนั้น เออเฮ้ยไม่มีอะไรเลย อุ้ยอุ้ยอะไรเขียวๆอ่ะ ซอมบี้ อ๋อ ซอมบี้ ซอมบี้ครับผม ไม่ใช่นะฮะ หลัน creeper แล้วตอนนี้นะ มาดิ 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 มาสิ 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 โอเค ตายไปแล้ว ตอนนี้ได้ยินเสียง skeleton นี้ครับผมก็คาดว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เอ้ยยังไม่ตันอ่ะทุกคนยังไม่ตัน ยังไม่ตันฮะ ก็เดินดูสักหน่อยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ สำรวจสักนิดนึงฮะ โอเค ไหนไหนโอ้โหทุกคน มันพาเรามาที่ไหนเนี่ย เราจะหลงปะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเรากลับก่อนฮะ เดี๋ยวหลงฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในความสูงที่ 18 นะครับผมก็ความสูงระดับนี้ก็มีโอกาสเจอ diamond นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราเดินดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผม เพื่อ บางทีอาจจะเจอ diamond นะฮะ ความสูงระดับนี้มันมีโอกาสเจอ diamond แล้วเลยครับผม แถวๆนี้ก็มี lapis นะฮะ โอเค เจอแต่ lapis ไหนอะ diamond อยู่ไหน โอ้โห ก็ข้างล่างก็เป็น deepslate แล้วนะครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ที่ยินเสียง skeleton นะฮะ ก็ใจไม่ค่อยดีเลยครับผม เอ้ย อะไรอะเขียวๆเอ้ย อะไรเนี่ย โอ้เกือบไปแล้วเว้ย skele โอ้มันอยู่ตรงนี้เองครับผม เดี๋ยวเรากลับกันก่อนฮะ ตอนนี้มันอันตรายครับผม เอ๊ะตรงนั้นอะไรอ่ะทุกคน ตรงนั้นอะไรอ่ะ ทองปะ เออ น่าจะเป็นทองนะครับผม เออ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 โดนยิง เดี๋ยวเรากลับก่อนฮะ อันตรายเกินไปครับผม มี skele ด้วยนะครับข้างล่างนะ ตรงนี้ก็มีแต่เหล็กนะครับผม ยังไม่มี diamond นะ ยังไม่เจอนะ ก็เดี๋ยวเรากลับก่อนฮะ อันตรายเกินไปครับผมตรงนี้นะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนั้นด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อจะดูว่ามีอะไรบ้างนะ เฮ้ย skeleton ครับผม skeleton ฮะ อุ้ยสองตัวเลยอ่ะทุกคน เออ เฮ้ยปล่อยมันยิงกันไปฮะปล่อยมันยิงกันไปครับผม ยิงกันไปสิเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยครับผมตัวที่ชนะก็คือตัวนั้นนะฮะ โอเคเรารอดครับผมเรารอดฮะ เลือดเหลือนิดเดียวเองอ่ะทุกคน โอ้ตอนนี้ขอกินอาหารก่อนฮะ ไม่ไหวครับผมเลือดจะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ ได้ยินเสียงสเกลแถวๆนี้ด้วยนะครับผมอันตรายมากฮะ เฮ้ยข้างบนมีอีกเปล่าวะ ได้ยินเสียงอ่ะ อันตรายเกินนะครับผมตรงนี้นะ เฮ้ยไอ้ที่ตกใจ อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ตายแล้วผมตายฮะโอเค โอ้โหเฮ้ยทุกคนเราหลงอ่ะตอนนี้คือเราหลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรา กลับตรงไหนอ่ะ คือทางกลับอยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้หน่อยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เจอเหล็กโอเคตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอ้ยสเกลอีกแล้วเหรอ อะไรจะเยอะขนาดนั้น เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยฮะ นี่ครับผม อีเรียบร้อยฮะโอเคซอมบี้ด้วยโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนั้นอะไรล่ะ อะไรล่ะ กระโดด กระโดดเฉาะกระโดดเฉาะโอเคสเกลอีกแล้วเหรอ โอ้โห ทุกคนเราโดนอีกดอกเดียวก็ตายแล้วนะตอนนี้นะถอยก่อนฮะ อันตรายฮะ โอ้โหทุกคนอีกดอกเดียวก็ตายแล้วอ่ะ โอ้อันตรายมากครับผม โอ้อะไรวะเนี่ย เราจะรอดไหมเนี่ย ดอกเดียวตายนะครับผมก็ระวังหน่อยนะฮะ โอเคโอ้โหรอดครับผมรอดฮะ โอ้อีกดอกเดียวก็ตายแล้วนะทุกคน โอ้คืออึดมากครับผมตอนนี้อึดมากแล้ว โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านของเราแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเผาเหล็กแล้วก็เผาอาหารกันสักหน่อยนะครับผมตอนนี้เราก็มีเนื้อแกะนะฮะเดี๋ยวเราก็เผาสักหน่อยครับผม เผาเนื้อแกะเสร็จแล้วก็เราจะเผาเหล็กกันนะฮะเพื่อที่เราจะไปสำรวจข้างนอกนะครับผมหาหมู่บ้านนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ลงเหมืองได้เหล็กกันมาพอสมควรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาหมู่บ้านแล้วก็ทำฟาร์มเหล็กกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะจัดไปอีกทีตอนที่เผาเหล็กเสร็จละกันนะครับผมไปฮะเอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้ไปหามาแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับผม ที่ไม่ได้อัดคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมอัดไปแล้วนะฮะ อัดไปแล้วแต่ว่าไฟล์มันเสียนะครับผมไฟล์ตรงที่เราออกไปข้างนอกอ่ะมันเสียนะครับผมก็เลยไม่ได้ดูคลิปนะครับว่าเราไปถึงไหนมานะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันเลยแล้วกันนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ที่เราไปมาทั้งหมดนะครับก็ ได้ไอ้เจ้านี่มานะครับผมก็เอาไว้ตกแต่งเกาะ Netherite นะครับผมMinecraft 1.20 เนี่ยมันจะมีเอาไว้ให้ตกแต่ง Netherite นะครับผมแล้วก็เกาะ Netherite นะครับจะได้ยากมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะจากเดิมที่ยากอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยากขึ้นไปกว่าเดิมอีกฮะนั่นแหละฮะไม่รู้เขาจะทำให้มันยากไปถึงไหนนะครับผมนะก็ได้มา2อันนะครับผมก็โอเคนะแต่ว่ามันสามารถทำ Copy ได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอนาคตถ้าเราอยากได้เดี๋ยวเราก็ Copy เอามาเพิ่มได้นะครับผมขอแค่อันเดียวก็สามารถทำ Copy ได้นะฮะแล้วก็ได้แอปเปิลทองคำมาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ obsidian มาด้วย2ก้อนนะฮะก็ตามซากประตูนรกที่มันพังไปแล้วนะครับผมนะแล้วก็ได้ขวด EXP มาด้วยนะครับผมขวดหนึ่งนะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็ได้ emerald มาด้วย1ก้อนนะฮะแล้วก็ได้เหล็กมาเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็เป็นแผนที่นะฮะเราได้แผนที่มา1อันนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ไปหาในคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าเราจะมาหาแผนที่กันนะครับผมเราจะมาบุกตะลุยแผนที่กันนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะเราจะได้ diamond หรือเปล่านะครับผมแล้วก็เราจะได้ไอ้เจ้านี่เพิ่มหรือเปล่านะฮะนี่ เรามีโอกาสเจอเพิ่มนะฮะไอ้เจ้านี่นะมันจะมีแค่ Minecraft 1.20 นะครับผมถ้าใครไปดูอัปเดต 1.20 มาแล้วก็น่าจะรู้นะครับผมว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับแต่บอกเลยนะครับว่ามีประโยชน์มากนะครับผมมันจะทำให้เกาะ Netherite ของเรามีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะโอ้น่าเสียดายนะครับผมเมื่อกี้ถ้าไฟไม่เสียก็น่าจะได้ดูกันแล้วนะครับผมตอนที่ผมไปหานะก็เจอเรือร้างประมาณ2อันนะครับผมแล้วก็ไม่เจออะไรเลยนะครับนอกจากนั้นนะเจอแค่เรือร้าง2อันแล้วก็ซากประตูนรกประมาณอันนึง2อันนี่แหละนะครับผมนะนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับสำหรับ EP 2 นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมอย่างที่บอกไปนะเดี๋ยวเราจะมาหาแผนที่สมบัตินะครับผมแล้วก็จะหาหมู่บ้านนะฮะเราต้องเจอหมู่บ้านให้ได้นะครับภายใน EP ที่ 3 นะ ก็ EP ที่ 2 ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะที่สำคัญนะครับอย่าลืมติดตามซีรีส์นี้ให้จบด้วยนะครับผมนะติดตามดูกันเลยครับผมว่าผมจะไปถึงไหนนะฮะจะได้อะไรบ้างไปทำอะไรได้สร้างอะไรมาบ้างนะครับผมนะสำหรับ EP 2 นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะไปแล้วฮะบ๊ายบาย ไปฮะ
Didn't even get to cross.